โอ้โหพอดีงาม
โอ้ยซ้ำ
โลอยู่ดอกพี่ งามครับผม ครับพี่น้อง น่าจะได้โลนึงครับ โอ้โห หมกโลห้ามาอยู่ ใส่ถุงก่อน ใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง มาเข้ามาอีกละ สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องมายามจั่นคือเก่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปน้องกันครับพี่น้องว่าวันนี้ผมสิหมานบ่ครับ หมายใกล้บ้านครับ แล้วค่อยไปสวนปาล์มสวนยางครับผม อะไรพี่ เป็นตะเกาะ ตัวน้อยนั่นบ่ น่าไอ้เพิ่นว่าจันลั่นครับผม ลั่งน้อยเหรอพี่ ลั่งอยุก้นนะบ่ อู้ครับไปพี่น้อง แล่นใส่เลยครับ อึ๊บ ได้ อู้หัวแต่เปิดกล้องครับผม ไอ้เพิ่นห้องใส่เพิ่นมาเศร้ากับผม เมื่อวานนี้ไอ้เพิ่นได้ไป โลสองอ่ะพี่เมื่อวาน
ดูช่วงขายร้อยสิบ อันนี้รีบวะ
ผมมาให้ค่อย อยู่หลังไหนนี่บอก
ขายเอา
ไอ้ว่ามันลั่นครับผม
ลั่นหัวลั่งมันเปียก
โอ้จางอยู่พี่
เป็นตะเหนียวใช่
เนาะ ลงไปเบิ่งก่อนครับ
เนี่ยเบิ่งเป็นตะเหนียวอยู่ ซ่องบ่เห็นว่าผู้เจ้าแม่นหรอลั่งเปียกหรอ
เปียกอะไรพี่
ตัวน้ำหมอกเว้ย
เปียก บอบอเปียกย่างจังเลย
อุ้ยหอยกูยามหรอ บ่มีเนาะ
บอบอบอ บ่มี ดวนทางนี้บ่ค่อยมีพี่แต่ทางผู้ คู่มือเลย ลุ้นๆครับมีหางบ่โอ้เห็นหางแล้วพี่ น่าจะใหญ่เติบอยู่พี่
จันมันคงจังนอนอยู่เลย
ไอ้เพิ่นทำให้ ก็น่าจะโอเคอยู่ผมว่า
ก็เลย
มีมีเห็นห่างแล้ว
ตัวบ่ตีซะ
มันดีมาได้
โอ้นี่จอดด้วยโอ้ เต็มจันนึงแหละ
ไอ้เพิ่นเปิดเบิ่งครับ
โอ้โห
โอ้ใหญ่อยู่ครับเพิ่น
อ๋อเดี๋ยวมึงเอ้ย
ยังบ่สู้ของอ้ายดอกครับ แต่ก็บ่สู้ของอ้ายเพิ่นครับเมื่อวานนี้ โอ้โหพอดีงาม
โอ้ยซ้ำ
โลอยู่ดอกพี่ เออหมันหมันหมัน เก็บปลาก่อนครับ อ๋อขึ้นมาซ่อมอยู่พี่
มันแตกเลยที่เมื่อวาน แทรกพื้นหูหาวสิ
โอ้ตัวยังงามเลยครับผมครับ
เฮาไม่ยามมัน
โอ้ลั่นครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ
บอกคืนว่า เล็กน้อยเข้ามาเขาก็ไม่ได้สโลยาม
เออมันไข่มันเกือบาน
เขาไปชดบา
เรียบร้อยนี่ครับหลังนี่ครับพี่น้อง
น่องบา
โอ้หลังหันหักบ่อเนาะพี่ ครับหลังนั้นยังอยู่ดีครับผมพี่น้อง
ตัวเปียกเลย
แต่ว่าผมเห็นน้ำขึ้นในหูอยู่ได้ผมว่า ผมว่ามีน้ำกระชอกขึ้นอยู่ จะดึงเด้ออาหารพี่โลบตึงเด้
ผมไม่ได้ดึงแล้วเอาตัวไหน
อ๋อ
ยามนะ
บออันเนี้ยไม้ขานผมก่ายไว้ซื่อๆนี่ ผมว่ามันน่าจะมีตัวอยู่มั้งเนี่ย โอ้นี่แหละมันตื้นไงพี่ผมว่าละย้ายลงจักหน่อย มีเสียงบ่
ทีมึงดิ มันยื้อเฮ้ย เนี่ยมันเฮาเลย
เออทีนี้เลยไหน บ่ปูซะบ่พี่ คือเงียบกิ๊บซะหรอ โอ้นั่นดี
โอ้บังยื้อเฮ้ย
นั่นดีสะ ปลาข้อบัว
อืม
อ่ะ
บ่ฟานเลยเนาะ
เออ
เก็บไม้ไม้ฮะ
อ่ะวานเอาขึ้นได้
ว้ามัน
หนักเลยพี่
ไม้เก่ามันจะขึ้น
มันจูบน้ำดิ
ไม้เฮาล่างทำเหม็นหน่อย
มาอีกแล้วครับพี่น้องนี่ ตกงามๆครับผม ชุด ครับ ครับพี่น้องสองแต้มงามๆครับ เราก็มาต่อ ไม้สวนปาล์มกันเลยครับพี่น้อง พูดเหรอครับ มีมีแค่หลังเดียวครับพี่น้องทางนี้ คำเว้าคำจากิริยาท่าทางบางครั้งอาจจะบ่สุภาพกับขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับผม ไปลุ้นกันครับหลังนี้ครับ โอ้ยังอยู่ดีครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตรงมุมโค้งครับพี่น้อง มีอีกหลังนึงครับผม หลังนี้ครับ โอ้ยข้ามยากพี่น้องลวดหนาม จังหวะครับ โอ้ลั่นครับพี่น้อง ลั่นลั่นลั่น แต่ว่าจะ ปลาหยังนั่นแหละ เมื่อกับพี่เอ้ย ไอายครับไอายเพิ่นมาเบิ่งสวนพี่ครับ มีเต็มมีโตหมดแล้วครับพี่น้อง เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้ มีตัวแล้วครับพวกนี้เนาะ คอครับ คอครับ โอ้ ตัวงามอยู่พี่ เก็บปากครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โหแรงมาก เด้พี่ ครับพี่น้อง น่าจะได้โลนึงครับ ได้อยู่ครับโลนึง ตัวงามเลยครับผม ยายเก็บปากครับ แช่น้ำไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปยามล่างอื่นก่อนครับ เบื้องหลังนี้กันครับพี่น้อง เมื่อวานก็ได้ไปแล้วครับมองนี่ เออผมย้ายมา สองสามมื้อนี้ได้ปลาเจ็ดแปดตัวแล้วครับ จุดนี้ มาลุ้นกันครับว่ามันลั่นบ่บุ มาเบิ่งใหม่ครับ ลั่นนี่เลยนะครับพี่น้อง ปลามันเข้ามาอยู่ตรงขอนนี่ครับพี่น้อง แล้วมันก็ที่เข้ามานะอุ้มที่ผมเฮ็ดไว้นี่ครับ แต่กระบบเปียกอยู่บ่ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องไปเบิ่งครับ รู้สึกว่า ตะปูจนถอนออกไหมครับ นี่ครับตะปู ออกเลยครับพี่น้อง ดีที่ผมตอกไม้คัดไว้นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าตัวใหญ่ส่ำใดครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง เอาไม้คัดออกครับ บอกว่ามีแต้มแน่นอนครับผม โอ้ โอ้ ปลาข้อครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ดูเบิ่งครับพี่น้องว่าตัวมันใหญ่ส่ำใดครับ โอ้พี่น้อง ใหญ่อยู่ด้วยครับนะ ครับผมเดี๋ยวผมเอาขึ้นฝั่งก่อนครับอันตรายครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องตัวใหญ่ส่ำใดครับ โอ้ โอ้ยังงามอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ครับผม งามครับผม ครับพอดีมาพอน้องครับเสียให้น้องไปยามให้ครับแล้วผมเป็นคนถ่ายครับผม ไปไปมี่ไปยามจัดไป เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้ครับผม น้องมัน น้องมันใส่แล้วมันก็เอาออกแล้วผมก็ใส่ต่อครับผม แต่เก่าก็ผมใส่ครับผมเดี๋ยวให้น้องมันยามให้ครับพอดีน้อง พอน้องครับผม ขึ้นมาขึ้นมา แต่ละตัวใหญ่มี สายสายมันเปียกวะ
ไม่นอน
โอ้ในการนี้
โอ้
อ่าน
ข้อ
โลปลายผู้บอก
เออ
เอาไปขาย
ตัวใหญ่จีดอกก็พวกมันเปียกมันหลังเนาะ
เอาไปขายอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวไป ก็ระวังหัวได้น้ำ โอ้
เปิดเบิ่งดูมี
วันน่ะซิ่งเงียบเงียบนะเอาเครื่องแกงทำไมสบอ
โอ้โห บอกโลห้าบ่อยู่
ไหน
โลห้าบ่อยู่ตัวนี้ อ่ะพี่เทออก
เอาไปขายอุ้ยเด็ดไป
มันออกมี
โอ้อาหารคุณยังบอกมาเงี้ยง
เอาอยู่ขายอยู่
โอ้
เอากลายเป็นเตือนไข่นะ
ประมาณโลโลกว่า โอ้
โอ้ออกไปออกไปตาม
ตัวหาตัวค่อยโทรถามหลักก็เด้อ นักแก่เหรอ
เออ โอ้
โอ้ยเยอะ
เรียบร้อยครับ
รุ่นโลไป ถ้าเรา
ใส่ถุงก่อน ใส่ถุงก่อนครับพี่น้องมาเข้ามาอีกละ เข้ามาเข้ามาลูก เข้ามาเข้ามา เข้ามาลูกลูก โอ้
สองโลอยู่รวมกัน
ในการ เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง ยังอยู่ดีอยู่ครับ บ่ลั่นครับพี่น้อง ยังไปล่างเพื่อครับผม เดี๋ยวไปให้น้องยามให้ครับน้องว่ามันลั่นครับผม ครับน้องลงไปแล้วครับ ยามแล้วเดี๋ยวไอ้จะไปห้างเอง แต่เก้าบ่เคยตัวนะหลังนี่มี
เรียบร้อย
แม่เหรอ เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้น้อง เซิร์ฟเซิร์ฟจังหน่อยดู
พูดไปเลย
เอามาขึ้นมา
อยากดุกไปจักประมาณ
พอดีมาพอน้องครับให้น้องยามให้ครับผม
อยากเป็นปลาดุก
แม่ล่ะ บ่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 ดุกดอกไอ้ว่า ปลาข้อละไหม
ปลาดุก
อ๋ออ๋อสองดุกแล้ว
จมบ่ได้ปลาดุกได้ซ้ำเนาะ
อืม ครับผมโอ้งามอยู่เนาะนี่ นี่ครับ โอ้จะอ่อนตัวปลาข้อครับผม มันมันครับ ครับก็ได้มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปยามต่อครับ เดี๋ยวไปเอา ตัวที่ขังไว้มารวมกันครับ บึกตัวนี้ก่อนครับผม ขังไว้เพิ่งก็สองสามตัวครับพี่น้อง เมืองหลังสุดท้ายกันครับพี่น้อง ว่า ได้เพิ่มได้ ได้แต้มได้ตัวเพิ่มบ่ครับ มืดครับตรงนี้ หลังสุดท้ายผมเพิ่งย้ายมาใส่ครับผม มืดได้จังน้อยครับพี่น้อง ก็ยังอยุดีครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้ยามจั่นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ผลงานวันนี้ก็โอเคครับผม อยู่นี่สองขังไว้อยู่น้ำเนี่ยอีกถุงหนึ่งเนี่ยสามครับผมเดี๋ยวผมก็ได้ย่างไปเอาครับผมก็ไกลอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งผลรวม ผลงานครับอยู่บ้านเลยครับผมว่า เหลือตัวใหญ่ส่ำใดครับเพราะว่าตัวใหญ่จริงๆนะครับที่ตรงสวนพริกนะ เอื้อยบ้านข้างๆสวนปาล์มนะครับ เพื่อนมาหาหน่อไม้เพื่อนเอาไปแล้วครับผม เพื่อนขอซื้อไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนครับผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งผลงาน ปลารวมอยู่บ้านเพื่อนแหละครับ เดี๋ยวตามกันเบิ่งอยู่บ้านครับผม พี่น้องมาเดียวมาเบิ่งผลงานมื้อนี้กันครับ ซ่องทุ่งครับผม ครับผม โอ้ยโดนตะปูครับ เก็ตออกเลย แล้วก็ตัวนี้ครับผม แล้วก็มีปลาดุกครับในถุงนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับผมหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้กันเลย